พี่น้องพวกเขาเจ้าแก้มสกาวเดือนลำเพลิน
หวัดดีหวัดดี
Official ค่ะ มาแล้วไอ้ลูกพี่คอยคอยสิสัมผัสว่าเป็นจังใดมาจังใดนะคะ พี่น้องนะคะ
ถามเราเลยเบิ่งหน้าเจ้าแหล่ตกใจตั้งแต่แหล่เนาะโอ๊ยวะ
เออ โอ้ยเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเหลืออยู่คือตะเกาผู้ว่านี่
มาเด้อขอใจขาด พากันเห็นหยังมาหน้าบวมหนา
โอ้ย
เป็นหยังล่ะว่า
แท้
เกิดอีหยังขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เออหน้าคือบวมแท้พี่เห็นหยังมาไอ้แซมกับหน้าบวมมาสั่นหน้า
แป้นตอด
บ่แม่นหันมาพี่สิแตกไร
ถ้ากินนักเขาแล้วเนี่ย
เขาอยู่ด้วยเหรอฮะ
พากันหน้าบวมคักเนาะพี่เอ้ย
เกิดอีหยังขึ้นเกาะไอ้อยุใส่เกาะ
ตาคือใครเลยวะ
อะไรยังไง
อะไรยังไงหมายถึงว่ามันเกิดหลายอย่าง
ตีเอาเบามาเลยก็อยากหูแต่เรียง
บอกมาเลยเกิดอะไรยังก็บอกอะไรยังก็สิฟังอะไรยัง
ย่างขึ้นรถเหยียบขี่ควาย
เลยขึ้นรถเลย
ขับรถออกมา
ขอใช้
เขาทางควันดำใส่
เอาตีอันนี้คือเหตุการณ์ของวันนี้เลยมันบอ
แมนเกิดขึ้นแต่กับกู
เออเกิดขึ้นแต่กับกูเลยใช่ไหมวันเนี้ยเออเอามา
ขับรถออกมาฮอดใช่ปะ
เออจักแล้วจักเจ้าแล้ว
เลยออกมาจากสุรินทร์ จอดรถลงไปเหม็นขี้หมูตึบมาหนึ่งมาว่าสิกินเขา
เออ
โอ้ย
เฮ้ยแซ่บ
รีบไปตอนนนรถ
บ่
แซ่บนัว เอาให้มันครบ8 นาทีแหม
เออ
สิบอกคักบอกแน่
เออต้องการแค่8
หลังจาก
นาทีพอ
เหม็นขี้หมูแล้วบัดนี้
เออ
บ่กินเขาแล้วบัดนี้
เออเออ
ขึ้นรถมาต่อบัดนี้
บ่ได้ยินเว้ย
เออเออ
เอายังระเบีย
เอาเอา
บ่ได้ยิน
ขึ้นรถมาต่อหลังจากเหม็นขี้หมูหาเขากินกับบ่มีบัดนี้
เออเออ
มาฮอดใส่วะเลยกระสังออกมาอีก เลยแยกกระสังที่เขาประโคนใช่
เออ เออเออ
ผู้เฒ่าสิกลับรถอยู่เล่นพุ่นบัดนี้เขาอยู่เล่นพี่เขาจะกลับรถ
เออเออ เออ
แวบเอาบีบแต่เงา เกือบมันเหยียบคนตาย
เอากินได้บางสัน
เกือบมันติดคุก
ที่
เฮ็ดจังไดบัดนี้
เน
ตกใจบางไง
ี่ย
หัวใจล้นอยู่ตะตุ่ม
ไผเบิ่งแหน่
นอนอยู่ซื่อๆกันเสด็จตื่น
ใช่ล่ะ
เออ
จะได้สวดมนต์เนาะจะได้ท่องคาถา
บักแซ่บ
ที่
ตื่นมาเก็บหัวใจขึ้นมามองไว้มองเก้าให้
เออ
กับนั่งสวดคาถาบ่นี่ โอ้ย
มันเรื่อง
ยังก็
สาระบ่นี่
เบาติดตลก
อันนี้สาระบ่
เห็นแต่อปฏิโท
เอาอีหลีอีหลี
อปฏิเทเทนางอปฏิโทโทเห็นแต่นี้ยินนางสิล่ะ
เออเออเออ
คาถาเพิ่น
เออเออเออ
หลังจากอปฏิเทเทนางแล้วบ่นี่
เออ
หมากัดกันแล่นตัดหน้ารถอีกอุ้ยแซ่บไอ้คาถามคือขังแถวซะดอก
เออ ปาดฟังเด้อพี่น้อง
รถ หน้ารถแตกอันเนี้ย
แต่ว่าเลขรถงามเด้
เออ
เลขรถงามงาม62
ไปซื้อเอาหลายๆขายให้ขายหน้าไปซื้อรถ
9062
ก่อนบ่มีให้บ่มีดานมีแต่หีเนี่ยเด้อ
แล้วขายให้หน้าซื้อเลข
โอ้ ย
เฮ้ย
ผมมาศูนย์เถอะ
มัน
สู
สาระบ่มี
สิเหม็นผู้รับซื้อวะ จะไปหาขาย
โอ้ยของเหม็นกินดี
ไม่จะได้บัดนี้รถไม่จะได้เอิ้น
มันก็หนาแตกอันเนี้ยแล้ว
เออก็เห็นอยู่มันแตกแห้งบ่อายเห็นแต่มันขูลง
แห้งแล้วก็สิได้ปูเบิดก็สิได้ม่างไม่เบิดแล้ว
ตี โละทั้งหน้าบ่มันเป็นกาบคือจังงันไฟเบอร์คือจังของหมูของตัวข่อยบ่
เนี่ยมันเป็นแบบมันเนี่ยก็ตัวเสริมมันไหมสเกิร์ต
เดิน เดินทางมาอีกไกลๆคือว่าปลาจีนหายใจบ่ออกจะมันตายอีก
สเกิร์ตบ่
หายใจบ่ออกอีก
ไปหยังอีกไปหยังอีก
เข็มขัดแล้วให้มันหัก เข็มขัดแล้วให้กูหักสองสามเส้นเรื่อยเลย
หักบ่หักแอวหักบ่หักแอวบ่นี่
เออ
มันนอนหลับบ่นี่มันไปหักคอบ่นี่มันหายใจบ่ออก โอ้ยเมื่อตื่นขึ้นมาบ่นี่
โอ้ยเนาะ
โอ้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 หนักโอ้โอ้
ที่แรก
จะได้สิเป็น
ที่แรกก็หันลงมา
สร้างบ่ตาย
ที่แรกก็หันลงมามองบ้ามองยังนี่แหละบ่นี่เจ้าของนอนหลับบ่นี่หักเขาคอเขาหายใจบ่ออกเดินตื่น
มันหันใจไหมว่าหันของข้อเนี่ยจะมัน บอกไม่ตู้ไม่ตายแล้วมึง
เดี๋ยว
เออ
กูสาว
นี่แม่เบาหาเรื่องเบาเบาปาน
กูได้พัดวี่เอา
ว่า
นี้ไม่ตายเลยว่ะ
มันได้รับแรงกระแทกจากการส้นหมามันมีปัญหากับเสียงเข็มขัด
มีปัญหาสมอง
ว่า
อ๋อขอยว่าเกิด
สมึงไปหมดเลย
โอ้กูว่าศูนย์จ้ะ
เห ตุการณ์เสื่องกันแต่แล้วหมามันอยากเสื่องกันขอว่ามันเลยกัดกันขอว่า
แม่นมันหยาบตัวแม่
เออ
แมนบอก็เลยกัดกันเนาะ
แม่
นี่แหละความสีบ่ไปนี่ไป
โอ้
ก็ไม่แห้งผมก็นี่หอดหมา
เออความเมียงบ่ป่านนี่หอดหมาวะ
เออ แต่หมาก็ยังต้องการความมีแห้งเนาะภาษายังคนคิดสำนันล่ะ
เออ โอ้ย
น่าแหละเบิดไอคอยเย็น
เปลี่ยนสเกิร์ตหน้าไหม
หลังจากนั้นหอด ยังวะ ภูเขาไปได้ไหมก่อนหอดทับลาดมาเนี่ย
เออ เออเออ
รถตับกันติดอีกมันนึงทึกถืด
เออ
เงาอาลาดอีก
สวยค่ะเนาะ
เออ
เกิดขึ้นกับกูเลย
เบิดมือเบิดเว้นเลยมื้อนี้เนาะเกิดขึ้น
มือเลย
มือนี่
แต่กับกูละเนาะมื้อนี้
มือนี่
เป็นมือที่ช่วยมากเลย
ตื่นเป็นตื่นเลยบัดนี้จังได้ส่วนมันมา
ร้อนไปเลย
เข้ามาได้แล้ว ร้อนเบรกร้อนเหยียบเบรกสี่ห้า
สภาพแล้วแม่ไอเสียยังว่าแล้ว
สมพ่อมันว่ามาหอดมึงอย่าถามกูหลายกูเมารถ
ลาแล้วจะเหลืองแม่ไออีหลีไหนแซมเหลืองค่ะ
ตื่นเลยเอ้ยเออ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 ตื่นแล้วกูตื่นแล้วบัดนี้เลย
เออเออเออ
ยังแบบย่างลงรถขาลอยป่ะนี่ ชอบเก่งเหยียบเบรกอยู่หันละ เก่งขาเหยียบเบรก
เออ
เดี๋ยวเราใส่สูทก็เดี๋ยวมันสีบขุนเนาะปกติเราสักกระเด็บเลย
เป็นระแวงไปเลย ยังมาทันเลี้ยวแล้วป่ะนี่
เออ เออเออเออยังบ่ทันเบิดเออยังบ่ทันเบิด
ออกปั๊มอะไรกระไรสิออกมาอีก
เออเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอีกตอนนี้
เออ เออเกิดขึ้นยังอีก
กระไรสิออกมาถอยรถสีส้นอีกเขาบอกเบิ้งไหมเปกขั้วกันบางอย่างอีก
เซเว่นว่าหันเนาะ
โอ
เซ้เว่นล่าสุดว่า
ย
เออเซเว่น
หัน
ตี สิฮอดงานแล้วเนี่ยแม่นบ่
เออยังบ่ได้ป่ะนี่
เออ
ยังบ่ทันเบิดอีก
บ่อันว่ากันยังว่าถอดทับล้าน มาจอด
คอยเริ่มซับซ้อนแล้วเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนมันถึงแล้ว
โดดไปโดดมาแต่ไอเอ้ย
มันยังไม่ทันเบิดอีก
ยังมันเบิด
นี่
นี่
มันจอดอยู่งานฝนตกค่ำออกติดอยู่นี่แหละติดอยู่นี่
ว่าเอาหอดทับลาดก่อน
เออ
มาหอดทับลาดเดี๋ยวไปเสียบชาร์จ บักชาร์จเหลืออยู่อันเดียวเขาชาร์จอยู่อันหนึ่งแมนชาร์จรถ
สาดไฟน่ะ เออ
เสียบได้2%นั่นแหละ
เออ
ย่างไปห้องน้ำเด้งออกอีก
เออ
เขาจองไว้ป่ะนี่โอ้ยจะมันเกิดขึ้นแต่กับกูเนี่ยวะเขาจองไว้อยู่ห้องแล้วบริษัท
เออ
หนีมาอีกโอ้ยหนีบ่ได้ว่าสิทาชาร์จป่ะนี่
เออเป็นยังบัด
อะไรที่เขาชาร์จ
บ้านนี้
ปั๊มเติมลมครับมองชาร์จมันอยู่มองเดียวกันได้ป่ะนี่
บ้านยังบ่ทันหนี เออ
แม่งเอ้ยรถไปจอดเติมลมขวางมองชาร์จกูเขาบ่ได้
ไปเห็นสุมอง้มันเรือปวดขี้แง่ว่าสิจอดรถเขาหนำเขาจะเอามาจอดเต็มมันมีหมองจอดไปจอดหน้าเซเว่นคุณย่างหรือเปล่า
โอ
โอ้ย
ตีมาสั่งบาท
พ่อหลักกูไม่แหละ
พ่อหลาจังไดอีกตั้งว่า2 นาที
กูไม่แหละแม่
เอากระซ้างเจ้าแล้วก็จะเอาสองอีก2 นาทีมันครบ8 นาทีไหม
สวยค่ะเนาะเกิดขึ้นแต่กับเบาเอก
มึงกลับขึ้นมามึงมาซอยลูกพี่ว่ามันครบจีบกูเลย
มาซอยหลวงพี่เบา มันเป็นจะได้ต่อ
เอาไปแล้ว
ไงวะ
อัน
สวัสดีครับวงแตกสวดๆวันนี้ไม่มี
ต่อไปเจอกันอยู่สองสองนั้นนะพี่น้อง
เอาสรุปแล้ว
คอนเสิร์ตนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา
เจ้าอัน
อันคอนเสิร์ตหัวตะลงไปบาง
รับชมทีครับ
เจ้า
หันนี่จ้าเพียงเดียวโซสิได้ฟ้ามืดบ่รน
ตอนที่เกิดเหตุเจ้ารับบ่ไอ
ฮะ
ตอนที่เกิดเหตุเจ้ารับ
รับรับละรับละห้องละห้อง
เอา
ละห้องเออ
เอาเตี๋ย
ของซ้ำนี่ อันนี้คือตกใจแล้วมันบ่ขอเสียง
เออเราหักลบความมัน
เออ
จริง
เราหักลบขันว่าหัก
ขอเสียงกรีดแน่
ขอเสียง
โอ้ยไปลุกเขาไป
สาลายังไง
ได้ ได้
โอ้ยมึงน่ะบ่แมนแล้ว
อีห่านี่อีหัวล้านนี่มึงเหยียบมันตายแล้วเนาะเนี่ยตัวนี้นั่นนะไม่ได้ยิน
เอาจี
เอาตกใจเอาจีกวน้มากูนะ
โอ ย เอาจี
มันบอกพื้นมาสุดทาง
เอา เอาผืน
เออ
เออนั่นละ
มาจากไหน
ตำรวจตั้งด่าน มันกับซองเนาะ
เออ
ตั้งด่านยาเสพติดป่ะเนี่ย
เออ
โอ้เลยตำรวจมาซองมันสิเบิ่งตาคนนะ
เออ
ครับบริตากดๆตาทำๆเนี่ยตำรวจโบกจอดแท้ลงตรวจเยี่ยวแท้
เออ
แซ่บกันแล้วว่าเงี้ยขันไอ้เกียบมาเนาะสั่น ซองตา
กูรอดค่ะ
มึงสิรอจะได้มึงตากดๆ
กูรอดค่ะ
ตำรวจซองมึงอะมึงก็ตากดๆเรียนเมา
แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ว่ามันเป็นด่านเนาะอันขี่รถมาเอาไปเบรกเอาอยู่หม่องอันแนวข่อยจังเห็นกลวยอีกกูจ่อๆแหมบัดนี้เคาะกระจกเอาลง ทีหลังได้เห็นด่านกรุณาเบารถหน่อยนะครับพะนะซ้ำนั่นล่ะ
โอ้มึงทำไมไม่ตั้งให้กูเห็นหน่อยล่ะครับกู
เออทำไมไม่บอกเราว่าอีกเท่านี้เท่านี้สิพ่อจุดด่านตรวจจังซี่แหมก็ผู้ใดสิฮู้ล่ะเนาะรถใหญ่อันแนวมันโล่งเนาะ ขอโทษเด้อค่ะ
ถือว่า
เอา
ข่อยบ่ฮู้จัก
ฟาดเคราะห์เนาะไอ้
ขอโทษไป
ฮะ
ขอโทษตำรวจโอเคขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษตำรวจเออที่ข่อยบ่รู้จักหั้นนะ
ทะเบียนรถเบาเอก60
92
6092เด็กสวยอยู่พี่น้องมันออกมันออกไป62
ไม่ยัง
โอ้ระแวงแล้วระแวงแห้ง
เป็นร้อนร้อนเลย
ระแวงแห้งแล้ว
เอ้า
เป็นร้อนร้อนเลย
ร้อน
ยัง
ไปกันรวจต้องหันสามตัวตรงนี้นี่
เห็นปะ
มัน609ไหม
โอ้เออเขาคือเก่าดิ
ไป คนชิงลุก
มัน309
เอาเจ๊
มึงตื่นเต้นอีหยัง
เอาบ่ ไป สามจี
กู
ตื่นเต้นไหม
เหลือไปได้บักเสียบอะไร
ว้า ไปมาจะมีเรื่องอย่าง
ว่าแล้วตัวกูสิได้รุ่น
มึงแกเอ๋น้ำกูเด้อเอ๋เนาะกูตีใส่สามตัวตรงแล้วเนาะ
มึงกะตีใส่ตีล่ะ
งวดนี้ละ
092นั่นแต่ว่าเลข2992นี่บ่มีแล้วล่ะ
ออกแล้ว
บ่
มีแต่60
มันอัน ลอตเตอรี่ก็หาบ่พอบ่มีแล้วล่ะ
โอ้ยอาญะมาหันน่ะชิโร่มาน่ะ
เอาก็บ่ซื้อเอาสั่น
อีหยังอะเนี่ย
มันมีเงินซื้อนี่นะฮะ
ไปตรวจเบาหวานแม่แก้มตรวจแล้วบ่ โอ้ตรวจเบาหวานอันขึ้น180นั่นติ
เอาพี่น้องพอก็ไม่คลิปหนักขอบคุณสวัสดีค่ะใช้หลายทอนาแล้ว
จ้า
เออ
ก็อยากฟังดอก
นั่นผู้พุ่นมันน่าแลมันเข้าไปในเต็นท์พุ่น
นะ พระเอกมันรถกับมาเด็กส่วนยังแต่มาแล้วหนาแหล่แหล่แล้วตื่นเต้นยัง
เออแล้วหน้าแลก็เจ้าอีก
กูเกี่ยวด้วย
เอาติ
ตามไปหาพัดลมมาเลยกูหอน
เอามันออกมาแล้ว
ลงเย็นบ่
ไอเอก
แดดแดดแดด
ไปบ้านหนาขาวข่อยเอกเอกแค่นั้น
เป็นยัง เป็นยัง
อ๋อมีคนฮ้อนมีคนอยากนอน
คอยบอก
เออ
เอาบ่มีหยังเหรอเด้อสั่นครับ
ไอเอกจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป่านี้เดี๋ยว
เอกมาได้เลย
ไปเราบุญ
ไปหาพัดลมกูหอน
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ยังก็ว่า